เรื่องของในหลวงที่เราอาจจะไม่เคยรู้ ขออัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์และบรมสาธิสลักษณ์มาด้วยนะครับ หนึ่ง ทรงพระราชสมภพเวลา ศูนย์แปดจุดสี่ห้า น สอง นายแพทย์ผู้ทำคลอดชื่อ ดับเบิลยู สจวต วิสมอร์ ทรงมีน้ำหนักแรกประสูติหกปอนด์ พระนามภูมิพลได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด สี่ พระยศเมื่อแรกประสูติคือ พระวรวงศ์เธอพระเจ้าภูมิพลอดุลยเดช ห้า ทรงมีชื่อเล่นว่าเล็กหรือพระองค์เล็ก หก ทรงเคยเป็นกษัตริย์เก่าโรงเรียนมาแต่ไดอี เพราะช่วงพระชนมายุห้าพรรษา ทรงเข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้หนึ่งปี มีพระนามในใบลงทะเบียนว่า H. ภูมิพล มหิดล หมายเลขประจำตัว สี่สี่เก้า เจ็ด ทรงเรียกสมเด็จพระราชินีหรือสมเด็จย่า อย่างธรรมดาว่าแม่ แปด สมัยทรงพระเยาว์ทรงได้ค่าขนมอาทิตย์ละครั้ง เก้า แม้จะได้รับเงินค่าขนมทุกอาทิตย์ แต่ยังทรงรับจ้างเก็บผลไม้ไปขาย เมื่อได้เงินมาก็นำไปซื้อเมล็ดผักมาปลูกเพิ่ม สิบ สมัยพระเยาว์ทรงเลี้ยงสัตว์หลายชนิดทั้งสุนัข กระต่าย ไก่ นกขุนทอง ลิง แม้แต่งูก็เคยเลี้ยง ครั้งหนึ่งงูตายไปก็มีพิธีฝังศพอย่างใหญ่โต สิบเอ็ด สุนัขตัวแรกที่ทรงเลี้ยง สมัยทรงพระเยาว์เป็นสุนัขไทย ทรงตั้งชื่อให้ว่า บ๊อบบี้ สิบสอง ทรงฉลองพระเนตร หรือแว่นสายตาตั้งแต่พระชนมพรรษา ยังไม่เต็มสิบขวบ เพราะครูประจำชั้นสังเกตว่าเวลาทรงจดอะไรจากกระดานดำ พระองค์ต้องลุกขึ้นบ่อยๆ สิบสาม สมัยพระเยาว์ทรงซนบ้าง หากสมเด็จย่าจะลงโทษจะเจรจากันก่อนว่าโทษนี้ควรตีกี่ที ในหลวงจะทรงต่อรองว่า สามทีมากเกินไป สองทีก็พอแล้ว สิบสี่ ระหว่างประทับอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ระหว่างพี่น้องทรงใช้ภาษาฝรั่งเศส แต่จะใช้ภาษาไทยกับสมเด็จย่าเสมอ สิบห้า ทรงได้รับการอบรมให้รู้จักการให้ โดยสมเด็จย่าจะทรงตั้งกระป๋องออมสินเรียกว่ากระป๋องคนจน เอาไว้หากทรงนำเงินไปทำกิจกรรมแล้วมีกำไรจะต้องถูกเก็บภาษี หยอดใส่กระปุกนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ้นเดือนสมเด็จย่าจะเรียกประชุม เพื่อถามว่าจะเอาเงินในกระป๋องนี้ไปทำอะไร เช่น มอบให้โรงเรียนตาบอด มอบให้เด็กกำพร้า หรือทำกิจกรรมเพื่อคนยากจน ขอบคุณครับ